มาติดตามลำไยสวนคุณตาล แปลงนี้เอาโฟร์ทรีมาฉีดพ่น ร่วมไป สามหรือสี่รอบเนี่ย แปลงนี้ สิบกว่าไร่มีลำไยอยู่ประมาณสักร้อยกว่าต้น ให้ปุ๋ยครั้งแรกไปหนึ่งลูก ครั้งที่สองก็ให้ไป ตอนติดติดผลแล้วให้ไปอีกหนึ่งลูก หมดปุ๋ยไปสองลูก แต่ใช้โฟร์ทรีร่วม ไปสี่รอบ ปรากฏว่าลำไย ดก และลูกก็โอเค สวยงาม แล้วแปลงนี้ได้เอาอะมิโนฮอร์โมนเลสมาฉีดอีกสองรอบเหมือนกัน ลำไยสวยงามมาก แล้วก็ดก และดกอย่างเงี้ยเยอะมากเลย แล้วงาก็ฉีดพ่นโฟร์ทรีไปสองรอบเหมือนกัน ปลูกงาในระหว่าง ต้นลำไย ลำไยดกเกือบทุกต้นเลย และลูก ไซส์ก็โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในประมาณ A ไปแล้ว ค่อนข้างจะดก เกือบทุกต้นเลย ติดตามลำไยแปลงที่ใช้โฟร์ทรี กับ อะมิโนเลส ลูกก็โอเค ไซส์เริ่มใหญ่ละ เกิน B มา A ละ แล้วก็ดกอย่างเงี้ย ดูไกลๆเนี่ย แปลงนี้ใช้โฟร์ทรีตั้งแต่เริ่มแต่งกิ่งลำไยเลย แล้วเนี่ย ดกเป็นแถวเลย